ถามแรกเขาถามว่า
ได้
CPN หลังๆพฤติกรรมคนอาจไม่ค่อยซื้อที่ห้างแล้วไหมครับ เหลือแค่ร้านอาหารที่คนไปห้างแล้วซื้อ ถือเป็นความเสี่ยงของ CPN ไหมครับ
โอเคคำถามนี้ต้องบอกว่ามีคนถามมาโหตั้งแต่เราทำคลิปแรกๆนะเบิร์ตว่า CPN จะเจ๊งไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
เอ่อต้องบอกงี้ว่าคำถามนะคิดตามพี่นะเรารู้ใช่ไหมว่าเราอ่ะซื้อเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วใช่ไหมเราอ่ะเปลี่ยนจากซื้อของในห้างเนี่ยไปซื้อของตาม
อืม
Shopee Lazada ใช่ไหมเบิร์ตเรารู้ใช่ไหมอ่ะพี่ถามนะแล้วเบิร์ตคิดว่าเครือเซ็นทรัลเขาจะรู้ไหม
อืม <chuckles> รู้แน่นอน
<laughs> ต้องบอกว่าในสิบปีที่ผ่านมานะเบิร์ตนะในสิบปีเลยนะใช้คำว่าสิบปีนะไม่ใช่ห้าปีนะพี่บอกว่าคนไทยนะเราเนี่ยมี adopt adoption rate ของการเปลี่ยนมาซื้อของออนไลน์อ่ะสูงสุดในรอบห้าปีที่ผ่านมาหลักๆจากโควิดโควิดเนี่ย adopt เราแบบสุดๆเลยนึกออกไหมครับอ่าทำให้
อืม อือ ๆ
สัดส่วนการซื้อสินค้าออนไลน์เราของคนไทยเนี่ยเยอะขึ้นเยอะตอนโควิดนะครับโอเค แต่พี่เล่าให้ฟังว่า Central เนี่ยนะครับกลุ่ม CPN เนี่ยเขาเปลี่ยน business model เนี่ยมาสิบปีแล้วเบิร์ต
อืมก่อนโควิด
เปลี่ยนมาสิบปีแล้ว
อืม
เดิมเนี่ยตั้งแต่ก่อนโควิดอีกเดิมเนี่ยนะครับ Central เนี่ยจะเน้นหนักไปที่ department store department store ที่แบบขายของอะเบิร์ตอันนี้คือโตแหล่งทำรายได้หลักโอเคปะอ่าถูกต้องเลยนะแต่ยุคปัจจุบันนี้ไม่ใช่ยุคปัจจุบันนี้ไม่ใช่ยุคปัจจุบันนี้ค่าเช่าอ่าเอาค่าเช่าก็เก็บอยู่แล้วของเดิมแล้วจะมาเพิ่มได้ยังไงอ่าเดี๋ยวนี้
อืม
business model เปลี่ยนไปเบิร์ตค่าเช่านะเก็บเป็นเขาเรียกว่า revenue sharing revenue sharing ตอนนี้สัดส่วน
อืม
revenue sharing เนี่ยถ้าจำไม่ผิดจะ สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะรายได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะของค่าเช่านะ สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็น revenue sharing แล้วนะโคตรเยอะนะเบิร์ตที่มันเพิ่มขึ้นมาทุกวันนี้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะ
อืม
หลักๆเนี่ยไปจับกับพวกร้านร้านอาหารร้านอาหาร
อืม
revenue sharing ที่เป็น chain อ่ะที่เป็น chain อ่ะเนี่ยจับร้านอาหารคำถาม
อืม
แกอยากโตใช่ไหมแกโตไปเลยยอดขายแกเพิ่มขึ้นฉันเพิ่มขึ้นด้วย
อืม ก็ win-win
อ่า win-win ข้อที่หนึ่งนะเปลี่ยน business model เป็นเป็นเอ่อ revenue sharing นะครับสอง
อืม
เน้นของกินมากขึ้นอย่างที่น้องบอกถ้าน้องสังเกตดีๆนะจะค้นพบว่าเมื่อก่อนเนี่ยโซนอาหารเนี่ยร้านอาหารนะของเซ็นทรัลมีน้อยเต็มที่นะโซนร้านอาหารนะมีโซนหนึ่งชั้นหนึ่งอ่ะฟลอร์หนึ่งอ่ะแต่ไม่ไม่เต็มฟลอร์เลยนะชั้นหนึ่งโซนหนึ่งแล้วก็มีโซน food court อีกโซนหนึ่งอ่าถ้าจำได้นะ
เออๆ
ย้อนไปสิบกว่าปีที่แล้วนะเป็นแบบนี้
อืม
แต่ตอนนี้จะไม่ใช่ตอนนี้ food court อ่ะจะมีอย่างน้อยสองโซนเฉพาะ food court นะและโซนร้านอาหารน่ะจะมีประมาณสองโซนหลักๆอ่า
อืม
ให้เห็นว่าเขามีการเปลี่ยน business model เนี่ยมาจับร้านอาหารเพิ่มขึ้นเพราะอะไรเพราะร้านอาหารเนี่ย มัน มันเป็นไลฟ์สไตล์ มันไม่ใช่ของที่เราต้องซื้อ มันเป็นไลฟ์สไตล์ เรามากินอาหารกับเพื่อนมาเจอกับเพื่อน
อืม
มาเจอกับครอบครัว มาใช้เวลาร่วมกัน มากิน มา take บรรยากาศ มานู่นนี่นั่นโน่น ใช่ไหมครับ แล้วก็
อืม
<coughs> ต้องมาค่อนข้างแน่เนี่ยต้องมาค่อนข้างแน่ เพราะมันแบบ คือถามว่า Delivery ดีกว่าไหม จะบอกว่ายอด ยอด Delivery อาหารตอนนี้ลดลงนะครับ ลดลงจากตอนโควิดนะ ลดลงเรื่อยๆนะครับเบิร์ต ลดลงเรื่อยๆ
อืม
อ่า ลดลงเรื่อยๆนะครับ คือ Delivery เนี่ยมันตอบเรื่องฟังก์ชันใช่ไหมว่าแบบได้กินอาหาร แต่เรื่อง emotional เนี่ยมันไม่ตอบ
อืม อืม
<coughs> พี่เคยซื้อไอ้นี่มา Delivery ไอไอไอคากิโคริของ After You มา
อืม
อ่า คากิโคริเป็นอะไร เป็นน้ำแข็งใสอ่ะ เป็นน้ำแข็งใสอ่ะ <coughs> พี่ลองดู พี่ลองดู <coughs> Scuttlebutt
เออ
สั่งมากินที่บ้าน เทออกมาเป็นบล็อกเลยเบิร์ตโปะลงมา
<chuckles>
<laughs> เป็นบล็อกโปะลงมา แล้วมันแบบ texture มันไม่ได้อ่ะใช่ป่ะมัน ถ้ากินที่ร้านจะแบบ
อืม
texture มันจะแบบเป็นเป็นน้ำแข็งเบาๆใช่ป่ะ เป็นน้ำเกล็ดน้ำแข็งเบาๆเออแต่พอมันถึงที่บ้านเนี่ย
ไม่เคยกินอือ
มันอารมณ์นะเบิร์ตมันเหมือนมันมันเป็นเกล็ดน้ำแข็งอัดแท่งอ่ะเบิร์ต
<chuckles>
<laughs> ไม่งงใช่ไหมเออ
เออ
texture มันไม่ได้เลยเบิร์ตแล้วพี่สั่งมาแค่ครั้งเดียวเลย แล้วก็เลิกสั่งอีกเลย แล้วกินที่ร้านตลอด อยากให้เห็นภาพนะว่า
อืม
แล้ว <coughs> มันมันมันมี emotional บางอย่างอ่ะใช่ไหมครับนึกออกใช่ไหมอ่า
อืม
ประมาณนี้นะครับทำให้ แสดงให้เขาก็รู้
<chuckles> เวลาสั่งดิลิเวอรี เอ็ม เค อะ
เออ
โอ้โฮ ถุง ถุงแม่งไม่รู้มีกี่ถุงอะ ถุงน้ำจิ้ม ถุงกระเทียม ถุงซุป ถุงสุกี้
เออมันต้องแยกใช่
โอ้โฮ มันแบบ มันเหนื่อยมากเลยในการแบบแกะถุงออกมา กว่าจะได้กินอะ
จริงจริง จริง
เออ
พี่ก็ชอบกินอะไรบางอย่างอีกนี่ร้านไหนว่าที่ที่ที่เราสั่งกันมาบ่อยๆอ่ะ แล้วแบบเราบอกเราบอกว่าไม่ได้เลยต้องกินที่ร้านอะอะไรวะ จำไม่ได้ เออไม่เป็นไร <coughs> อะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายแล้วมัน พี่ว่ามันเซ็นทรัลเขาก็รู้ว่าเบิร์ตเขาเลยปรับว่าให้เขาเนี่ยเป็นเป็นเป็นไลฟ์สไตล์
อืม อืม
ไลฟ์สไตล์ mall เออมากกว่าจะเป็นขายของแล้วนึกออกไหม แล้วก็เน้นพวกนี้แล้วก็แบบเน้นกิน revenue sharing คือคนที่มาขายของในห้างอ่ะอยากโตโตไป ฉันได้ด้วย get ปะอืม
อืม
ดังนั้น พี่คิดว่ามันมันอาจจะด่วนสรุปไปหน่อย ถ้าเราจะบอกว่า เอ้ย <coughs> ขายของไม่ได้แล้ว แล้วแบบแล้วเซ็นทรัลจะเจ๊งอะเบิร์ตเข้าใจปะ เอ่อตรงข้ามเลย
อืม
คือร้านทุกร้านเนี่ยในห้างอะต้องเจ๊งหมดอะเซ็นทรัลถึงจะเจ๊งได้
อืม
อืม ครับ แล้วมุมมองพี่พี่ก็มองว่าเซ็นทรัลเนี่ยสุดยอดแล้ว CPN เนี่ย เก่งมากๆที่จะปรับตัวนะครับ
อืม คืออย่างงี้ เดี๋ยวนี้โรงหนังก็เปลี่ยนเป็นแบบ เหมา รายเดือน
อืม อืมใช่
แล้วก็ดูบุฟเฟต์
<coughs> ใช่ใช่
เออ ก็มีคนดูนะ
แล้วต้อง
ผม ผมก็แปลกใจนะ นะ คนที่ไม่ดูโรงหนังนานแล้ว
เออ
เออ มันก็มีคนดูพอสมควรนะ
เฮ้ยพี่ดูนะ <laughs> พี่กลับมาดู
อ๋อ เหรอ <chuckles>
ใช่พี่กลับมาดูพี่กลับมาดู
เออ
คืออย่างนี้ ตอนโควิดอ่ะเราติด Netflix ใช่ป่ะ
อืม
เราติด Netflix เราเลิกดูหนังเลยใช่ป่ะ Netflix แบบก็เร็วมากๆด้วยหนังก็เข้าเร็วด้วย แต่มันไม่ได้มันไม่ได้บรรยากาศเบิร์ดมันมันจะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งอะเบิร์ดเข้าใจป่ะมันจะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งอะที่รู้สึกว่าเราต้องการเสพบรรยากาศอะเราอย่างที่บอกไงเบิร์ดมันเป็น
อืม อืม
functional กับกับ emotional เบิร์ด
อืม
ถ้าเอา functional เนี่ย Netflix แม่งดีแน่นอน perfect perfect แต่ถ้า emotional เนี่ยพี่ก็คือชอบไปโรงหนังอยู่เออพี่เป็นคนที่แบบเวลาดูหนังชอบแบบเครื่องเสียงแบบมืดๆแล้วเครื่องเสียงแบบเออแล้วจอใหญ่ๆอะไรเงี้ยที่บ้านก็ใหญ่เต็มที่แล้วแต่ยังใหญ่ไม่พอ
อืม อืม <chuckles>
<laughs> เอออะไรเงี้ยเวลาดูต้องดู IMAX อะไรเงี้ยนึกออกไหมจอแบบยักษ์ๆอะไรอย่างเงี้ยเออชอบแบบเอออะไรเงี้ยพี่คิดว่ามันก็ยังมีคนกลุ่มนี้อยู่เก็ตปะอืม
เออ อืม
ครับ
เออ คือมันหลายอย่างเดี๋ยวเนี้ย คือในฐานะคนมีลูกอะ อย่างที่เซ็นทรัลพระราม สอง อะ สนามเด็กเล่น
เออ
โซนฟรีอย่างเงี้ย
เออ
ก็มี สองสาม ที่นะ กระจายตัวกัน
ใช่ ใช่
แล้วก็ไอ้สนามเด็กเล่นแบบเสียตังค์ก็มี สองสาม ที่
ครับ
แล้วก็อิเวนต์ก็เยอะ คือแบบเดี๋ยวก็มีแบบสัตว์เลี้ยง
ใช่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 
เดี๋ยวก็มีแบบ
อีเวนต์หลากหลายด้วยนะ
หมาแมวนกฮูกหนังสือของเล่น
ใช่
มือถือ เสื้อผ้าอะไรแบบ อิเวนต์ คอนเสิร์ต
ใช่อีเวนต์หลากหลายมากขึ้นเยอะนะเดี๋ยว
งานเบียร์คนตื่นธรรม อะไรแบบหลากหลายมากอะ <chuckles>
ใช่ใช่เมื่อก่อนพี่ว่าอีเวนต์ไม่หลากหลายเท่านี้นะเดี๋ยวนี้พี่ว่าอีเวนต์หลากหลายมากอืมเนี่ยมันก็
อืม อืม อืม
<coughs> พอมีอีเวนต์มันก็หลากหลายพอหลากหลายเราก็อยากพาแบบพาตัวไปพาลูกไปใช่ไหมครับ
อืม
อืม
คือถ้า
เก่งมาก
ไม่อยู่บ้าน ไม่ไปต่างจังหวัด อันนี้พูดถึงสันทนาการนะ ก็ต้องห้างเนี่ยแหละ
ครับ ถูกใกล้สุด
<chuckles>
<coughs> ใกล้สุดแล้วก็ทำได้ง่ายอ่ะพี่ว่าคนไทยอ่ะเบิร์ตมีแหล่งสันทนาการอ่ะที่ดีที่สุดในโลกนะ
อืม แต่เออ
คือห้างนี่แหละความหมายพี่อ่ะอีเวนต์มันมาบ่อยมากอ่ะนึกออกปะอืม
อืม อืม ใช่
อืมห้างต่างประเทศไม่เกิดหรอกเพราะว่ามันหนาว <chuckles>
เออ ด้วย แล้วผมว่าสนามกีฬาสวนสาธารณะฟรีเขาดีอะ
ใช่ใช่ใช่อย่างวันก่อนไม่ใช่วันก่อนทริปที่แล้วอะพี่ไปสักประเทศหนึ่งจำไม่ได้เป็นยุโรปมีตลาดนัดเบิร์ตตลาดนัดมันเจ๋งมากตลาดนัดก็ขายไปขาย
อืม
lobster ขายอะไรอย่างงี้นะตลาดนัดนะตลาดนัดขาย lobster เออแต่ lobster บ้านเขามันก็คงแบบ
เออ โอ้โฮ
basic ใช่ป่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีอยู่อีกอีกโซนหนึ่งไว้เล่นเกมกันเออเล่นเกมแบบทั้งหมู่บ้านอะเล่นเกมกันแบบเป็นเป็นห้าสิบคนน่ะเออเยอะมากอะเบิร์ดคนแบบแบบมุงกันเต็มเลยเล่นเกมกันเลยอย่างเงี้ยแล้วก็หัวเราะฮะ
อืม โอ้ อืม เกมอะไรเกม เกม console อย่างเงี้ยเหรอ?
ไม่ใช่ <laughs> เล่นแบบ <clears throat> พี่จำเกมไม่ได้อารมณ์เหมือนบิงโกแล้วกันอ่ะคล้ายๆอย่างนี้แล้วกัน
เออ ๆ
เออแบบเขาประกาศไปแล้วก็เล่นเกมไปใครได้ได้รางวัลแจ็คพอตก็มารับรางวัลไปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เป็นเหมือน
เออมานั่งเล่นเกมกันจะกลางแจ้งแทนอะไรเงี้ยนึกออกไหมกลางแดดอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ เออ ๆ ฝรั่งเขาชอบอะไรอย่างเงี้ย
เออถูกใช่
แบบหมากล้งหมากรุก เขายังไปตั้งโต๊ะเล่นกัน
กลางกลางแจ้ง
ทั่วเออ
<laughs> กลางแจ้ง
เออ <chuckles>
เนี่ยเขาชอบแดดกันเออ
อืม
ส่วนคนไทยเนี่ยเข้าห้างร้อน
<chuckles> อา โอเค